พิพิธภัณฑ์สงคราม ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ พี่ชาลีถ่ายทำบริเวณพิพิธภัณฑ์สงคราม จังหวัดกาญจนบุรี พิพิธภัณฑ์สงครามตั้งอยู่ในบริเวณวัดใต้ ของอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยสงครามโลก ในพิพิธภัณฑ์สงคราม จะมีแหล่งความรู้ต่างๆทางด้านประวัติศาสตร์อย่างเช่น ลูกระเบิดเก่าแก่ ภาพถ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายของทหารสัมพันธมิตร ภาพถ่ายของสะพานข้ามแม่น้ำแคว ตั้งแต่เริ่มสร้างในปี สองสี่แปดแปด แหล่งความรู้ต่างๆ สาธยายมาเป็นรูปถ่าย อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ผ่าตัดของค่ายเจริญศึก อาวุธยุทโธปกรณ์ ในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สงครามอยู่ที่นี่เป็นประจำพิพิธภัณฑ์สงคราม ตั้งอยู่ที่บริเวณวัดใต้ ในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี ที่สามารถไปมาได้สะดวกจบสารคดีชุดพิพิธภัณฑ์สงคราม จังหวัดกาญจนบุรี